สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูบ้านของม้าโพนี่ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าลายแบบนี้ ค่ะ ก็อันนี้คือบ้านของมันเดี๋ยวจะถ่ายดูกว้างๆเลย นี่บ้านของมันมีสีชมพูเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ตู้มันแค่สีฟ้าเอง อ๋อขอโทษค่ะพอดีที่กันเอามาไว้ตรงนี้ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่กันนี้เป็นลายนี้ติดสติกเกอร์ จากกล่องอันนั้นอันเก่าแล้วอะกล่องใส่เพลง ตั้งแต่อดีตและ เก็บหยุดเลย ค่ะ ก็มาดูกันเลยค่ะ อุ๊ย อันนี้ลูกแก้วมันชอบแบบ ค่ะ นี่ก็คือกล่องลูกแก้วนะคะ ลูกแก้ว มีหลายสี เหมือนกันค่ะ ค่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ พอดีลูกแก้วตก พอดีมันเป็นกล่องแต่เอามาเป็นที่กัน ค่ะ ก็ อันนี้ก็จะเป็น พวกตุ๊กตา ไอเชือกนี้คืออะไร เผื่อเป็นวันคริสต์มาส เดี๋ยวจะได้ตกแต่งบ้านหน่อย มีตุ๊กตาสองอันกับเชือกคริสต์มาสค่ะ ค่ะ อุ๊ย ของตกค่ะ ขอโทษค่ะ ค่ะ อันนี้คือ อันนี้ก็จะเป็น แบบ อ่างอะค่ะ อ่าง ล้างมือ แล้วประตูมันก็อยู่ตรงอ่างล้างมือพอดี เพราะประตูมันเพราะต้องเอาอ่างล้างมือให้มากัน เพราะอันนี้ อันนี้เราเอากล่องมาทำค่ะ ก็ตรงนี้คือที่นอนของม้าโพนี่ ส่วนอันนี้คือลิ้นชัก อันนี้คือที่นอนของม้าโพนี่ค่ะ ส่วนสอง แป๊บนึงนะคะ ส่วนสองชั้นเนี้ยคือที่วางของค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อุ๊ย หมวกค่ะ เดี๋ยวจะให้มันใส่หมวกให้ดูค่ะ รอสักครู่นะคะ ใส่นานเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยหรอกค่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้เหรอค่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ นี่ค่ะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ให้ม้ามันนอนก่อน อันนี้เราก็ขอขอบคุณถ่ายทำเนี่ย มันก็สนุกอยู่ค่ะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย